ด้วยการสดับรับฟังบทเพลงเทิดพระเกียรติ ซึ่งประพันธ์เนื้อร้องทำนอง และขับร้องถวายโดย กฤษ ภูวนาถ ด้วยบทเพลง พ่อพระแม่พระของแผ่นดิน ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณา ได้เกล้าได้กระหม่อมขอ
พี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวโคราชในวันนี้ค่ะ
ครับและขอเสียงตบมือดังๆให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านหัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปนะครับกรมภาค2ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาตั้ง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลโทชาญชัยผู้ทอง แม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา สมาชิกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความจงรักภักดี ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ต่างชื่นชม ในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถ พึ่งพาตนเอง ในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ ประทับอยู่ในใจของประสบนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจน ความเจริญก้าวหน้าแห่งประเทศชาติ และประชาชนตลอดมา ในวโอกาส อันเป็นมหามงคล ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต นำประสบนิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายคำปฏิญาณตนดังต่อไปนี้ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจน พระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาลแก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอดจิรัติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เอาตรง
ความสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาย ในภาคที่ 2ที่เคารพ ตามที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกำหนดชาติทุกภาคส่วน ร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคี ลดความขัดแย้งให้กับคนในชาติโดยเร็ว นอกจากนั้นยังได้นำกิจกรรมต่างๆมาดำเนินการในพื้นที่เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย จังหวัดนครราชสีมามีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 2ได้กรุณามอบหมายให้จังหวัดนครสำหรับมหกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาติมีกำหนดการจัดงานในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 รวม 3 วัน 2 คืนเจ้าอยู่หัว และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นิทรรศการให้ความรู้และการให้บริการประชาชน จากหน่วยงานทั้ง 20 กระทรวง อาทิเช่น การนัดพบแรงงาน การฝึกอบรมอาชีพ การตรวจรักษาฟัน โดยโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัด การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
เรียนท่านปลัด กระทรวงแรงงาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนและนักศึกษาทุกท่านเพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2รู้สึกเป็นเกียรติ และปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานมหกรรม สร้างความปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้กับคนในชาติใหญ่และมีประชากรจำนวนมาก มีความพร้อมในทุกด้านโดยเฉพาะความพร้อมเพรียงของพี่น้องประชาชนในจังหวัด ที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดฐานเสวนาปรองดองของจังหวัด ซึ่งผม ได้ร่วมเปิดการเสวนาในสถานที่แห่งนี้ แบ่งฝ่าย รวบรวมข้อมูลความคิดเห็นของประชาชน และนำไปผมขอให้ทุกท่านได้ยึดมั่นในพระบรมราชาโอวาท ที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย ในวโรกาสเสด็จออกสีหบัญชรณ พระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2549 ที่ทุกคน คิด พูดทำด้วยความเมตตา มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน และที่แต่ละคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ประสานงาน ประสานประโยชน์กัน ให้งานที่ทำสำเร็จผล ทั้งแก่ตน แก่ผู้อื่น และกับประเทศชาติ จะทำให้ชาติไทยจะดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไป
ปั่นจักรยาน
ใช้เศษวัสดุอ๋อครับ
วัสดุฮะ เผาเอาพวกเศษวัสดุเนี่ยมาเผาเป็นถ่านแล้วมาทำเป็นผงนะ ปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
อยู่
คุณกระหม่อมเล็กด้วยนะครับ อสว
เป็นพาหะนำโรคครับ
ไข่ยุงเหรอ โอ้ที่มันอยู่ในขอบ ทั้งหมดเนื้อลอยอ่ะ โอเคเขาให้อะไรมานะเป็นทุนสำหรับในการดำเนินการครับท่านยีนั่นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แต่ว่า ทำแบบต้มด้วยใช่ไหมก็ไม่ถึงนะวันนี้ ไง โอ้ นะไง โอ้ครับ โอ้ โอ้รวมพระรวมฉายลักษณ์ของพระองค์ท่านในทุกอิริยาบถโอ้ขอบคุณครับ ท่านเราไม่รับ เงินมา โอ้ครับจะได้ให้ไว้ ส่งไว้ในค่าย ทีนี้จะเริ่มเพาะพันธุ์ ก่อนนะเพราะมันใส่กระบะ มันได้ไม่ได้ เพราะเราก็เพาะใส่กระบะนี้ก่อน
อันนี้จากพ่อพันตานะครับพ่อปานินจิรดาครับ
เหลือแล้วพันไข่มาได้
เราจะไปเอามาจาก โดยที่7 วันไปเอาไข่มาครั้ง7 วันไปเอาไข่มาครั้ง
แล้วก็
แม่พันธุ์จะได้ไม่ต้องเป็นภาระ
ปุ๋ยหมักใช้เองค่ะ
นี่จะใช้ EM หรือหมักจาก เศษผลไม้ใช่ไหม
อันนี้มูลสัตว์ค่ะผลไม้
นี่เหมือนโกชิใช่ไหม
อันนี้
โอ้โหนะฮะ พี่ประจำอยู่โคราชหรือว่า
ใจให้แต่ละบูธที่ให้ ดีใจนะคะ ชื่นมากเลยเราเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่เริ่มตรงนี้เราปรองดองสมานฉันท์ตรง
แล้วก็ยังได้รับเกียรติจากท่านด้วยนะคะ
ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพ
ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครราชสีมานะคะด้านหน้าค่ะตอนนี้นะคะจะมีในส่วน
นกไปเนี่ยอ๋อนะเขามาอยู่
ส่วนของทางบูธของสำนักงานประกันสังคมเราอาจจะต้องขออนุญาตมีกิจกรรมในการมอบสิทธิประโยชน์
ใช่ที่แจ้งว่ากำลังมอบสองท่านใช่ไหมคะที่ได้
ยินดีด้วยครับมากครับ
ให้น้องๆหนูๆนะคะ เมื่อตอนบ่ายคุณน้องขาเมื่อตอนบ่ายเด็กๆชอบมากเลยยิ้มแย้มแจ่มใสพาครอบครัวกันมาชมตัวนี้นะคะ อันนี้กังนำสไตล์นะคะ หุ่นยนต์ของเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทนะคะเลยนะคะ แล้วก็ ทุกๆเพลงนะคะเพลงกังนำสไตล์แล้วนอกนั้นยังมีอีกหนึ่งเพลงนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะในส่วนของ
ความสุขจริงๆค่ะเขาพาลูกหลานมาดูนะคะ ก็คือความสุขให้เขาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เป็นอินโนเวชั่นทางคุณอนุพงศ์สุขโตนะคะ ท่านเป็นรองผู้จัดการก็กำลังพูดคุยกับทางท่านประธานอยู่นะคะ
ไปปรึกษาในเรื่องของ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของแรงงานเรื่องค่าจ้างเรื่องสวัสดิการต่างๆก็สอบถาม ต้องถามข่าวนะคะ
ตรงนี้นะคะเรียนเชิญว่าในส่วนของการเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้เนี่ย